รัฐมนตรีฮุนเซนเขาก็ประกาศทุ่มงบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเพื่อพัฒนาพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารนะคะก็เป็นการประกาศหลังจากที่เดินทางกลับจากการเยือนปราสาทพระวิหารเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดยงบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนั้นก็บอกว่าจะใช้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการป้องกันพรมแดนและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนบริเวณปราสาทพระวิหารค่ะซึ่งทางด้านผู้นำกัมพูชาก็ประกาศด้วยนะคะว่าตราบใดที่เขายังเป็นรัฐบาลก็จะสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารเพื่อปกป้องประเทศจากการรุกรานของต่างชาติรวมทั้งประเทศไทยด้วยโดยบอกว่าจะนำไปพัฒนาถนนสะพานที่ตั้งทางทหารและก็บ้านพักทหารนะคะก็จะสร้างเพิ่มเติมในจังหวัดพระวิหารบริเวณพรมแดนประเทศไทยค่ะก็เลยทำให้มองได้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการกดดันรัฐบาลไทยที่ตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณพื้นที่พิพาทแล้วก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางการทูตกับกัมพูชาได้ค่ะ
นายกฮุนเซนบอกว่านะครับไม่ต้องการเสียเลือดเนื้อกับประเทศไทยแต่ก็พร้อมจะท้าพร้อมจะทำถ้าจำเป็นนอกจากนี้ผู้นำกัมพูชายังประกาศไม่ยอมรับพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรบริเวณพรมแดนโดยระบุชัดเจนว่าแผนที่ดังกล่าวเป็นแผนที่ที่ไทยทำขึ้นเพียงฝ่ายเดียว นอกจากจะมีการเสริมความแข็งแกร่งทางทหารและพัฒนาชุมชนบริเวณปราสาทพระวิหารแล้วนะครับรองนายกรัฐมนตรีซกอันของกัมพูชายังระบุว่าจะมีการสร้างพิพิธภัณฑ์สมเด็จเดโชฮุนเซนในบริเวณใกล้เคียงกันอีกด้วยครับซึ่งพิพิธภัณฑ์สมเด็จเดโชฮุนเซนนั้นจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรเริ่มก่อสร้างเมื่อกลางปีที่ผ่านมาและจะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วครับรัฐบาลกัมพูชาระบุว่าได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากองค์การยูเนสโกมาออกแบบเพื่อแสดงถึงความตั้งใจที่จะพัฒนาพื้นที่ปราสาทพระวิหารในระยะยาวด้วย